วัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มาเฮ็ดแนวกินกันครับมื้อนี้เนาะครับ เมนูที่ 2 ของ EP เด็กหอนะครับ เป็นเมนูอีหยังวะติ เป็นเมนูเกอบับกะเพราเนื้อ กะเพราโคขุน ลูกชิ้นเอ็นไก่นะครับ อย่างอื่นเฮาก็จี่แป้งก่อนครับเนาะ เพื่อบ่ให้เสียเวลา เฮามาจี่แป้งกันก่อน เราต้องจี่แป้งกันก่อนนะครับ แป้งผมแล้ว แป้งผมใส่แป้งสำเร็จนะครับผมนะ แป้งสำเร็จ ซื้อมาจากร้านค้านะครับ นี่ จี่แป้งไปแล้ว ตอนจี่แป้งแล้วผมก็หั่นผักไว้ถ่าแล้วนะครับ นี่ผมหั่นผักไว้ถ่าแล้ว หั่นผักไว้แล้วก็หั่นลูกชิ้นแล้วบาดนี้ อุ้ย เฮ็ดกินเองครับ ทำเองกินเองนะ อยากกินเมนูอะไรเราก็ทำเองนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับผมนะ กดเบิ่งคลิป กดติดตามจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ เพื่อสิได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ เนาะ เฮ็ดอาหารสู่พี่น้องป้องปายกินสู่ผู้สู่คนนะครับ เห็นไหนล่ะ มาจี่แป้ง โอเค เริ่มเข้าท่าแล้ว เริ่มเข้าท่าแล้ว โป่งวาบ โป่งวาบแล้วบัดนี้ มันก็สิคือจั่งโรตีแขกเนาะ โป่งวาบ โป่งวาบแล้ว จี่แป้งแล้วเอาลูกชิ้นแล้วบัดนี้ ใส่ลูกชิ้นก่อน นี่เครื่องครัวมีอยู่เท่านี้แหละครับ เฮ็ดคานี่กินคานี่โลดเนาะครับเนาะ เอาไว้รอนี่แหละ อ้าว กินแล้วแล้วได้ผัก กินแล้วแล้วได้แป้งมา จี่แป้งเนาะ แป้งได้แล้ว ว้าย ไหม้พี่น้องเอ้ย ไหม้น้อยหนึ่งบ่เป็นหยัง ผัดกะเพรานี่ผมเฮ็ดไว้แต่เมื่อวานแล้วครับผม กะเพราโคขุนนะครับ เอาใส่จักหน่อย เพราะมันเป็นไส้ ผัดไว้แต่เมื่อวานแล้ว เปลี่ยนโหมดไฟ นะ ผมก็อยากใส่เตาถ่านเตาฟืนคือเพิ่นอยู่ครับ เนาะมันสิได้ feel อีกอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าผมบ่มีสถานที่ผมอยู่บ้านไกลๆเลาะชุมชนเพิ่นบ่ให้ดังไฟนะครับ เพิ่นย้านไฟไหม้ อ้าว มากินนำกันเด้อครับ เอ้า ไหม้บ่ นั่นล่ะ โอ้ยสองตะหลิวหล่นแล้ว ได้แล้วได้ครับบาดนี้ แหมใส่สิล้นละบาดนี้พี่น้อง โอ้ยพี่น้องป้องปายครับใส่สิล้นแล้วครับบาดนี้ โอ้ยดีได้เฮ็ดสองแผ่นเลยเนี่ย อ้าว เสร็จแล้วครับ คราวนี้พี่น้องครับ โอเค แล้ว แล้ว เอา อุ้ย นั่น เอา แล้วแล้วครับบัดนี้ เฮาก็สิมาห่อตัวครับบัดนี้ มาทำการห่อเนาะ ผมก็หัวแต่เคยเฮ็ดเทื่อแรกนี่แหละครับ เมนูนี้เนาะ <coughs> เคยทำเป็นครั้งแรกในชีวิต เคยซื้อแต่กินซื่อๆ เนาะครับ โอ้ ผมว่าผมต้องได้โรย นี่มันต้องมี นี่เขาเอิ้นผงการัมมาซาลานะครับ นะ ใส่ลงไปพร้อม มันค่อยสิได้บรรยากาศการกินอาหารแบบทั้งอินเดียหรือตะวันออกกลางนะครับ ใส่เข้าไปพร้อมน้อยหนึ่งนะ นี่ ผักโรยเข้าไปอีก ผมสิบ่ใส่มายองเนสเด้อครับ เพราะผมบ่ค่อยมักมายองเนสปานใดนะ ผมสิใส่มัสตาร์ดแทนนะครับ เอา เอา ห่อบาดเนี่ย เฮาก็สิบ่มีอันแนวห่อคือเพิ่นเนาะ บ่มีอันฟอยล์นะครับ ก็สิห่อแบบจั่งซี้ แล้วก็ใส่ถุงโลดเนาะครับ นี่ เฮาก็ห่อไปเลยนะครับ เอา ใส่ทะลักอีหลี ใส่หลายโพดแบบเนี้ย เอา คือยังโรตีนั่นน่ะเนาะ แล้วแล้วครับ นี่คือเกอบับ เกอบับหมูกะเพรา ลูกชิ้นเอ็นไก่ ครับ รสชาติบ่มีเปรี้ยวหวานครับ บ่มีรสชาติเปรี้ยวหวาน เพราะว่าบ่ได้ใส่มายองเนสนะครับ ผมใส่อันนั้นแทน มัสตาร์ดเหลือง โอ้ ได้การครับ ได้การ ได้การ สำหรับผู้ใดบ่มักรสของมัสตาร์ด ของไอ้ ผู้ใดบ่มักรสของมายองเนสเนาะครับ เนาะ ก็สิมักอยู่ แต่ว่าบางคนเขามักมายองเนส ก็ต้องใส่มายองเนสพร้อมนะครับ น้อยหนึ่ง เข้าท่า เข้าท่า กินกับผักพร้อม เฮ็ดกินง่ายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผมนะ สำหรับท่านที่เบิ่งคลิปนะครับ ท่านที่ชมคลิปนะครับ ขอกรุณากดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับ ติดตามให้ช่องน้อยๆ ช่องนี้นะครับ ได้เฮ็ดวิดีโอนะ เฮ็ดในการเฮ็ดกับข้าวนะครับ เฮ็ดอาหารต่อๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็สิมาเฮ็ดอาหารต่างๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ